ดีครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย แล้วก็ แม่เหล็กดูดเด็กนะฮะ ดูจากมวลสารแล้ว น่าจะเป็นการสร้างในวาระพิเศษนะฮะเนื่องจากมวลสาร ค่อนข้างจะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะตรงข้างหลัง องค์พระนี่นะฮะ สีเขียวสีแดงสีเหลือง นะครับ มวลสารเยอะนะฮะ พุทธศิลป์ยุคปลาย ก็ ขอ ชี้แนะอีกครั้งหนึ่งนะฮะเนื่องจากบางคนก็เพิ่ง จะมาดูอาจจะยังไม่ทราบว่าพุทธศิลป์ยุคปลายเป็นแบบไหน นะฮะก็คืออันดับแรกเรามองตรงเส้นกรอบกระจกนะฮะ ด้านขวาองค์พระด้านซ้ายองค์พระก็ส่วนบนนะฮะเรียกว่าเส้นกรอบกระจกนะฮะหรือ เรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์นะฮะ ส่วนเส้นด้านซ้ายองค์พระนะฮะที่ลากมาตรงกึ่งกลางแขนเนี่ยนะฮะ ภาษาวงการเขาเรียกว่าเส้นวาสนา นะครับ พุทธศิลป์จะงดงามกว่าพระยุคต้น และยุคกลาง เส้นของฐานสิงห์จะเล็กคมชัด นะฮะ ฐานล่างนะฮะจะมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาว ปลายงอนเชิดด้านขวานะฮะ นี่เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นะครับ องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะชัดเจนมากนะฮะเนื่องจากมีปูนขึ้นเป็นฝ้าขาวหนานะครับ แล้วก็ มีรอยปริรอยแยกต่างๆนะฮะโดยเฉพาะด้านหลังนะตามขอบก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นี้ด้านข้างนะฮะตามขอบก็มีรอยปริรอยแยกนะฮะ แล้วมีก้อนมวลสารนะครับมีปูนงอกขึ้นมาหนานะฮะ ด้านในนะฮะองค์พระก็งดงามพระอุระนูนเด่นฮะเสร็จเห็นพระศอหรือลำคอชัดเจนนะอ่อนช้อยจากคางลงมาถึงหน้าอกนะฮะ พระเกศนะฮะพาดซุ้มออกไป นะครับ ฐานล่างนะฮะมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวนะครับ ก็ถือว่างดงามมากนะฮะ ด้านนี้นะฮะเราจะเห็นฝ้าปูนขึ้นมาเต็มไปหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้างพระเศียรข้างแขนนะข้างเข่าใต้ฐานนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาหนา นะครับ เรามองตรงนี้นะฮะเราก็เห็นพระเกศพาดซุ้มออกไป พระกันมองยังไม่ชัดเจนนะฮะแต่เส้นชายจีวรเราเห็นคมชัดนะครับฐานล่างมีการยุบตัว นะครับ ตามขอบก็มีรอยปริรอยแยกนะฮะเห็นก้อนมวลสารเห็นปูนงอกขึ้นมา หนานะครับ อันนี้เรามาดู นะฮะดูรูปจาก การถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ อันนี้เป็นเส้นขอบ เส้นซุ้มนะฮะเราจะเห็นมวลสาร นะฮะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะฮะเห็น เม็ดทองคำเล็กๆนะฮะ แล้วก็มีเม็ดเหล็กด้วยนะครับ อันนี้ตรงพื้นผนังขององค์พระ นะครับมีเม็ดทองคำ นะฮะมีปูนงอกขึ้นมาหนา มีมวลสารสีเขียว มีมวลสารสีดำนะซึ่งอาจจะเป็น ลักเก่า นะ และก้อนแบบนี้นะฮะเท่าที่สังเกตมาจะเป็นก้อนเหล็กนะฮะ อันนี้ดินกำแพงนะฮะเม็ดทองคำ ผลึกแคนไซต์ เม็ดสีขาวของผงพุทธคุณ นะฮะ อันนี้สีเขียวของอัญมณีนะฮะสีเหลืองของดินนะครับจุดทองคำ เม็ดเหล็กนะฮะ ก็ ดูจากกล้อง กำลังขยายสูงและถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งอย่างนี้เราจะเห็นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อันนี้วงแขนนะฮะเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เม็ดผงพุทธคุณโตมากเลยตรงนี้นะฮะ สองก้อนนะครับ เม็ดสีดำ นะจุดทองคำ รอบๆส่วนที่ลาดเอียงนะฮะก็มีรอยปูนงอกขึ้นมาเป็นตะปุ่มตะป่ำส่วนพื้นผิวข้างล่างก็ปอกปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ อันนี้ซอกรักแร้นะฮะจุดนี้เราก็ต้องดูนะฮะ แขนต้นแขนนะฮะ มีการเซตตัว ของเนื้อผ้าชัดเจน นอกนั้นเรายังเห็นจุดทองคำนะ มวลสารจุดดำ มวลสารสีเขียวนะครับเม็ดเหล็ก หัวเข่าขวานะฮะรอบๆบริเวณหัวเข่าเราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาชัดเจนนะฮะ นอกนั้นเราก็เห็นมวลสารนะครับ จุดสีขาวของผงพุทธคุณค่อนข้างจะเยอะนะครับ เม็ดแดงก็มีนะฮะ เม็ดดำเม็ดแดง จุดทองคำ อันนี้เข่าซ้ายนะจะเห็นเส้นชายจีวรนะฮะ ดูความหนาของปูน ที่งอกขึ้นมาด้านล่างนะฮะเราจะเห็น สังเกตเห็นมีความรู้สึกว่าเห็นว่าหนาแน่นอนนะครับ อันนี้หน้าอกนะฮะ ซอกแขนส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อันนี้พระพักตร์นะเห็นจุดทองคำนะฮะ เห็นมวลสารต่างๆรอบๆบริเวณพระพักตร์ก็ มีปูนงอกขึ้นมาเต็มนะครับ คราวนี้เรามาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ เป็นภาพเคลื่อนไหวซึ่งอัดวิดีโอ ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นจุดทองคำบนใบหน้านะฮะ มี อัญมณีสีม่วงนะครับ จุดสีขาวๆของผงพุทธคุณเห็นชัดเจน แล้วก็รอบๆบริเวณพระพักตร์มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เรามาไล่ดูตรง เส้นซุ้มนะฮะ อันนี้เราเห็นความ เก่าชัดเจนนะฮะ เนื่องจากเส้นซุ้มนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น รอบๆบริเวณนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาตามพื้นคูหาพื้นผิว นะครับ ตรงนี้ทองคำเยอะนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาหนามาก เราจะเห็นจุดดำนะฮะ มีสองสถานก็คือเป็นลักเดิมหรือเป็นพวกถ่านนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีพวก จุดดำ ของเหล็กนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เม็ดทองคำเม็ดเล็กๆนะฮะองค์นี้ทองคำบดละเอียดนะครับ ดินกำแพงก็สีแดงเล็กๆอย่างนี้นะฮะ องค์นี้มวลสาร มีทั้งละเอียด มีทั้งเป็นก้อนหยาบนะฮะอันนี้เป็นเหล็กนะฮะสองก้อนนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะ เดี๋ยวซูมไปใกล้นิดหนึ่งจะได้เห็นชัดเจนนะครับ เหล็ก ปูนงอกขึ้นมาหนามาก ก้อนนี้เป็นเหล็กที่เป็นสนิมนะฮะ ตรงนี้นะครับ เรามาดูส่วนที่สูงนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกตรงต้นแขนนะฮะ มีเม็ดทองคำมีอิฐแดง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นสังเกตชัดเจนนะครับ แสดงว่า เรื่องความเก่า หายห่วงนะครับ การดูพระสมเด็จระดับแรกคือความเก่านะฮะ ความเก่า เป็นตัวที่เราต้องมาพิจารณานะครับ ซอกแขนนะฮะซอกรักแร้ ในส่วนที่ต่ำเราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาหนาเลยนะฮะ ส่วนที่ลาดเอียงก็เห็นพื้นผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ องค์นี้ทองคำเยอะนะฮะ ผิวจะไม่ราบเรียบเลยสักจุดนะฮะ ผิวจะเป็น ผิว มะกรูด นะฮะ พื้นผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ อันนี้ต้นวงแขนนะฮะ ปูนงอกขึ้นมาหนามากนะฮะ อันนี้หัวเข่า ในส่วนที่สูงก็ต้องมาปรับเลนส์อีกทีหนึ่งนะครับ พื้นผิวเต็มไปด้วยมวลสาร เห็นปูนงอกชัดเจนนะที่เป็นสีขาวๆเป็นฝ้าอย่างนี้นะฮะเยอะไปหมด มวลสารอัญมณีหินสี เยอะ ทองคำเยอะ พวกเหล็กเยอะเรามาดูด้านหลังมั้งครับ เต็มไปด้วยมวลสารนะฮะจุดแดง นะฮะ จุดดำจุดสีทองของทองคำ จุดสีแดง ของดินกำแพง นะฮะ สีดำ ซึ่งน่าจะเป็นลักเก่า เป็นแผ่น สีดำของเหล็กนะฮะ ดินกำแพงแบบนี้นะฮะ อัญมณีสีม่วง เดี๋ยวมาหยดน้ำยานะฮะ เป็นการเช็ค น้ำยานะฮะ ขนาดหยดออกนอก กรอบนอกองค์พระก็ยังเกาะเป็นก้อนนะฮะถือว่าโอเค เดี๋ยวรีบเช็ดก่อนเลย ก็ หลังจากที่เราดูแล้วนะฮะก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้ มีความเก่า ชัดเจน นะฮะ มวลสารเยอะ พุทธคุณ ก็ต้องครบเครื่องนะฮะ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการ โภคทรัพย์เนื่องจากมี อัญมณีหินสี มีทองคำ นะเรื่องของเมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย ก็เกี่ยวข้องกับพวกว่าน108พวกเกสรดอกไม้108นะครับ แล้วก็ อิทธิฤทธิ์ของผงพุทธคุณ นะฮะ ในพระสมเด็จนอกจากนั้น ก็ป้องกันเรื่องของอาวุธ เนื่องจากผสม เหล็กไหลเหล็กน้ำพี ลงไว้ในองค์พระนะครับ พระแบบนี้นะฮะ เป็นการสร้างในวาระพิเศษแน่นอนนะครับ ดังนั้นใครได้ครอบครองบูชาขึ้นคอ ก็สบายใจนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้นะฮะ ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ